สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับช่อง อ๊ากส์ เกมเมอร์ นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับคลิปนี้มาดึกครับ เกือบตีหนึ่ง ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้าครับ นำประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาเตือนมาเล่าให้ฟังครับ เป็นประกาศฉบับที่สามลงวันที่สี่กันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้า ประกาศกรมอุตุนิยมวิทยาฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ห้าถึงเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้า ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจาก เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาครับในช่วงวันที่ห้าถึงเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยสิบห้า ร่องมรสุมกำลังแรงจะพาด กำลังแรง จะเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบกับ มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย จะมีกำลังแรงขึ้น ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม จังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งมีดังต่อไปนี้ วันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำปางพะเยาน่านแพร่ สุโขทัยอุตรดิตถ์กำแพงเพชรพิจิตร เพชร พิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายบึงกาฬ อุดรธานีสกลนครนครพนมชัยภูมิ ขอนแก่นกาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์สิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยา ลพบุรีสระบุรีรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรัง วันที่หกถึงเจ็ดภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางแพร่ สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคาย อุดรธานีชัยภูมิขอนแก่น กาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทอง พระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรี กาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรี นครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้วชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด ภาคใต้จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชระนองพังงาภูเก็ตกระบี่และตรัง วันที่แปดถึงเก้ากันยายนหกห้าครับ ภาคเหนือจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางน่านแพร่สุโขทัยอุตรดิตถ์ตากกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีจังหวัดเลยหนองบัวลำพูหนองคายอุดรธานีชัยภูมิขอนแก่นสารคามมหาสารคาม ร้อยเอ็ดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี ภาคกลางจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีสระแก้ว ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรระนองและพังงาพังงาและภูเก็ต สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้นโดยทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบนมีคลื่นสองมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรส่วนบริเวณทะเลอันดามันตอนล่างมีคลื่นสูง ประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันที่ ห้าถึงเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม เก้า เก้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม และ หนึ่ง หนึ่ง แปด สอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ประกาศณวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ห้า นาฬิกา ชมภารีชมพูรัตน์อธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ โปรดติดตามข้อมูล ข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา จะแนบลิงก์เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยาไว้ที่คอมเมนต์แรกและคำอธิบายใต้คลิปนี้ครับ สวัสดีครับ